สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข้อเช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนคอราคา Bitcoin Ethereum บี เอ็น บี Polkadot มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนโคกราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้มี key message ที่ผมอยากถ่ายทอดให้คุณนะครับ ฟังอะไรไม่รู้เรื่องนะขอแค่จำ key message เหล่านี้ไปได้เนี่ย คุณก็อยู่รอดในตลาดแล้วนะครับ ก็มาฟังกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดขอแจ้งข่าวก่อนนะครับสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารของตัว Botkub นะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ปล่อยตัวทดลอง สาม เดือนมาให้ทดลองนะครับ ทั้งตัว Moon Auto และตัว Moon Up นะครับ ตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นตัวของบอท Spot นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นบอท future นะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเปิดตัวกันไปเลยนะครับ ก็มีทั้งของอาจารย์นิกนะครับ นี่ของอาจารย์นิกแล้วก็ของอาจารย์ปอกนะครับ เป็น Copy Trade ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าอาจารย์นิกซื้อขายตรงไหน Stop Loss ตรงไหนเหรียญไหนก็จะทำตามหมดทั้งสิ้นนะครับ ก็ต้องซื้อบอทตรงนี้นะครับ แล้วก็มีค่าแก๊สด้วยนะครับ แล้วเฮ้ยแอดมันคืออะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งถามนะครับ เดี๋ยวรอคลิปออกก่อนนะ เดี๋ยวผมขอไปประมวลข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแจ้งกันเลยที่สำคัญเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ปกติเนี่ยซื้อ หนึ่งร้อย เหรียญครับ จะได้แค่ หนึ่ง ปี แต่ถ้าซื้อณวันนี้นะครับ หมดเขตวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวานะครับ หมดเขตที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาณตอนนี้มีโปรโมชั่นจาก หนึ่ง ปีเป็น หนึ่ง ปี สาม เดือนให้คุณแบบฟรีๆนะครับ ใครที่มองหาหรือว่ากำลังรอบอทฟิวเจอร์อยู่ผมแนะนำช่วงนี้ซื้อไปก่อนนะ วันที่ ยี่สิบสาม นี้ วันที่ ยี่สิบสาม นี้หรือประมาณวันพฤหัสจะมีการเปิดใช้งานนะครับ ตัวของบอทฟิวเจอร์อย่างเป็นทางการใครรออยู่จับจองกันได้เลยนะครับสำหรับตัวของบอทครับ อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน มาตัวของวิเคราะห์กราฟ ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรล่ะ อ่า หลายครั้งเนี่ยมันก็ <laughs> ซึมซึมลงมานานๆนะครับ ผมอยากให้คุณดูไอ้ที่มันแบบความเหมือนที่แตกต่างอะ เห็นไหมเดือนพฤษภาเกิดอะไรขึ้นครับ เดือนพฤษภาบิตคอยน์เนี่ยทะลุลงมาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้ แล้ว sideway นานมากๆนะครับ sideway นานมากๆ มีการ rebound ขึ้นไปหนึ่งครั้งร่วงนะครับ ก็ร่วงลงมาจนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัว หรือเข้าแผนการเทรดแล้วค่อยเข้าซื้อกัน เวลามันหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย โอ้โห เวลาพักตัวเนี่ยมันพักตัวนานนะครับ ณ ตอนที่เดือนพฤษภาเนี่ยมันพักตัวกันประมาณ สอง เกือบ สาม เดือนเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นเองนะตรงนะตรงนี้ ของ Bitcoin ที่ล่วงหลุดลงมาถึง อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ผมก็คิดว่านะจุดที่มันเริ่มต้นร่วงเนี่ยก็คงจะเป็นหลักเดือน คิดว่าคงจะเป็นปีหน้าเลยด้วยซ้ำไปที่มันน่าจะวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันลงมาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย แบบเนี้ย ผมว่าต้องให้เวลาในการพักตัวกันไปก่อน อย่าเพิ่งคาดหวังว่าเฮ้ย โอ้โห ฉลองปีใหม่ Bitcoin มันฉลองกับเรานะครับ มันวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนรีบเร่งนะ อยากให้ทุกคนรีบเร่งบอกเฮ้ย มันลงมานานแล้วว่าฉันขอแบบภาวนาให้มันรีบๆขึ้นได้ไหม ก็อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นแล้วกันนะครับ เราไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะพักตัวนานแค่ไหนในอดีตเนี่ยบอกเราตั้งสองเดือนนะครับ เผลอๆเนี่ยมันจะวิ่งเดือนสองเดือนสามด้วยซ้ำไป ก็รอกันไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนรีบซื้อยกเว้นคุณ ดี ซี เอ ดี ซี เอ คุณจะซื้อราคาไหนก็เรื่องของคุณครับ ถ้ายิ่งของถูกคุณก็ยิ่งชอบ เพราะมันได้เหรียญเยอะ แต่คุณจะเทรดเก็งกำไรเนี่ย ก็อย่าพึ่งดีกว่า และอย่างน้อยที่สุดเนี่ย คิดว่าเบรกเส้นสีแดงที่ทั้งโลกเนี่ย เล็งเห็นกันเหมือนกันหมดนะว่าไอ้เส้นสีแดงเนี่ยบิตคอยน์ชนแล้วร่วงตลอด รอเบรกให้ได้อย่างชัดเจนไปก่อนค่อยหาจังหวะเทรดก็ได้นะครับ อันนี้คือ key message นะว่าอย่ารีบร้อนนะครับ อุ้ย มันไม่กลับตัวสักทีหนึ่ง มันไม่เบรกแนวต้านสักทีหนึ่ง ช้อนแม่งเลย สุดท้ายนะครับ คุณช้อนตรงนี้ไป มันดันลงไปลึกกว่านี้อีกเยอะเลย คุณจะทำยังไง ก็ติดดอยกันไปอย่างมหาศาลนะครับ ดังนั้นให้มองความเสี่ยงมากกว่าผลกำไรครับ คุณบอกว่าเฮ้ย มันลงมาเยอะแล้วอ่ะ เยอะของคุณนะมัน มันลงได้อีกนะ ลง ลงมาเยอะแล้วอาจจะเด้งก็ได้ ไม่มีวันนะครับ กราฟที่ลงจะลงเสมอจนกว่าจะขึ้น <laughs> ดังนั้น รอนะครับ เบรกเส้นสีแดงค่อยว่ากัน หรือรออีกทางหนึ่ง ย่อลงมาที่แนวรับข้างล่างนี้ครับ นี่ย่อลงมาที่แนวรับประมาณเนี่ย ช่วงสา สี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ เอ้ย ย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ยังไม่ช้อนนะครับ แผน Bitcoin ยังคงเหมือนเดิม และเพิ่มเติมเพื่อให้ใจเย็น รอนานแล้วเนี่ย เรารอตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ ที่มันร่วงลงมา เรารอกัน สี่สิบ กว่าวันแล้ว รอไปตั้ง สี่สิบ กว่าวันแล้ว รออีกหน่อยจะเป็นอะไรไปนะครับ มันมีจังหวะในการเข้าซื้อก็เข้าซื้อ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ ไม่ต้องรีบร้อนครับ ใครที่แบบ เฮ้ย ย่อลงมาซัด ช้อนหน้าแกงมาสักหนึ่งรอบนี้ หมั่นไส้ไว้ซื้อแม่งเลยนะครับ สุดท้ายติดดอยนะครับ ก็จะมาถามแอดติดดอยบิตคอยที่ สี่หมื่นหกพัน ทำยังไงดี <laughs> ไม่เอานะครับ ไม่เอานะ รอตามแผนสับตัวของ Bitcoin นะครับ Ethereum เป็นยังไงนะครับ Ethereum ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่ายังลงอยู่นะครับ ยังลงอยู่ พอขึ้นไปติดช่วงของ สี่พัน เนี่ย ยังไม่สามารถกลับตัวขึ้นมาได้ ก็ภาวนาว่าขอลงมาแค่กล่องนี้ได้ไหม กล่องที่เรามองว่าจะเป็นแนวรับของเขากล่องไหนล่ะ ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบ เอ้ย ขอย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวได้หรือเปล่า ถ้ามีกล่องที่หนึ่ง ก็แบกไม้ซื้อได้ครับ ถ้ากล่องที่หนึ่งไม่มีและรับไม่อยู่ รอกล่องที่สอง สองพันเก้าร้อย สามพันหนึ่ง รอสัญญาณกลับตัวแบกไม้เข้าซื้อได้ครับ เท่านี้รอกันไปก่อนนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งมันไม่ย่อลงมาลึกถึงสองกล่องนี้เลย แต่มันสามารถกลับตัวขึ้นไปได้ เรารออะไรล่ะ คุณก็รอเนี่ยมันเบรกเส้นกดราคาสีเขียวตรงเนี้ย รอมันเบรกไปก่อน เราค่อยตามก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวของ Ethereum นะครับ หลายๆเหรียญเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะขึ้นเนาะ ก็ถักมือกันไปก่อนนะครับ อ่ะ ต่อมา บี เอ็น บี ลูกรัก ลูกรักก็ชนเห็นไหม ชนแนวต้าน อย่างที่ผมบอกไป เวลาที่มันจะ break out เนี่ย ให้คุณรออะไร ให้คุณรอการปิดแท่งก่อน ให้คุณรอการปิดแท่งก่อน หรือถ้าคุณเทรดภาพสี่ชั่วโมง เอาสักเหลือ ห้า นาที สิบ นาที แล้วดูทรงว่าเฮ้ยมันน่าจะไปต่อ แล้วคุณก็ซื้อก็ได้เห็นไหมเนี่ย ถ้าคุณรีบซื้อตั้งแต่มันยังไม่ปิดแท่งเทียนอะไรเป็นไงครับ ร่วงนะครับ ร่วง <laughs> ไม่เบรกนะครับ ไม่เบรกก็ลงต่อนะครับ แนวรับก็ยังเหมือนเดิมจากตัวของ บี เอ็น บี เองเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง ห้าร้อย ยังคงเป็นโซนแนวรับเดิมกับตัวของ บี เอ็น บี นะ อ่ะ บี เอ็น บี ผ่านไปก็สั้นๆนะครับ แผนช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ Polkadot ครับ Polkadot ก็ซึมนะครับ แต่ว่าไม่ยอมลง ตอนเนี้ยมันลงไปถึง ยี่สิบสี่ แล้วเด้ง ลงมาถึง ยี่สิบสี่ แล้วเด้งเนี่ย ไม่ยอมลงก็ต้องรอดูว่าจะลงไปได้อีกไหม ส่วนตัวผมเชียร์ให้ลงไปถึง สิบห้าถึงสิบเก้า อ่ะ แล้วค่อยกลับตัวผมว่าถ้าย่อไปถึงตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะ ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะสำหรับตัวของดอท ดอทเนี่ยลงต่อนะครับ ลงต่อ อาร์ เอส ไอ ก็ค่อยๆซึมนะ ค่อยๆซึม ยังไม่น่าสนใจนะครับ ช่วงนี้ยังคงเป็นตลาดขาลงอยู่เนาะ ส่วน Cardano ครับ Cardano แถมให้นิดนึง สำหรับสาวก Cardano แผนผมยังคงเหมือนเดิมนะ ยังคงรอที่หนึ่งเหรียญนะครับ ทีเนี้ยเราสังเกตเห็นว่า เฮ้ย Cardano เนี่ยมันย่อลงมาแล้วมัน sideway เอ๊ะ มันมีข่าวอะไรหรือเปล่าว่าเอาดู อาร์ เอส ไอ นิดนึงนะครับ อาร์ เอส ไอ เป็นไง อาร์ เอส ไอ เฮ้ย ดูแล้วมันเหมือนจะยก low แบบนี้ไหม อืม เหมือนจะยก low แบบนี้ไหม แต่ราคาก็ยัง sideway อยู่เลยนะ อืม ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีอะไร แต่แค่เห็นทิศทางนะครับ ว่าเนี่ย เห็นไหม เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มยก low อาร์ เอส ไอ เริ่มยก low แต่ราคายังไม่ค่อยไปไหนเนี่ย ผมมองว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ย เอ ดี เอ นะอาจจะเริ่มมีปฏิกิริยานะครับ อาจจะเริ่มมีปฏิกิริยาเพิ่มมากขึ้นนะอ่ะก็หวังว่ามันอาจจะย่อลงมาแค่หนึ่งจุดเนี่ย หนึ่งจุดสอง ไหมเดี๋ยวมันบินไปเลย อันนี้ก็ได้แต่ว่า ถามว่า แต่ที่พูดไปเนี่ยไม่ได้บอกนะครับ ให้เข้าเลยไม่ได้พูดแบบนั้นนะ แค่บอกว่าเฮ้ย ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เอง ตัวของ อาร์ เอส ไอ เองเนี่ยดูมีทิศทางที่เหมือนจะกลับตัวขึ้นไปแต่ราคาเนี่ยมันมันค่อนข้างแบบร่วงลงมาเนี่ย เอ๊ะตรงนี้มันเจ้าเก็บของกันหรือเปล่านะเดี๋ยวมันจะขึ้นไปหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้ามันจะขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยขอได้ไหมเบรกย่อเด้งเหนือ หนึ่งจุดสี่ แล้วค่อย follow buy ส่วนใครอยากเอาความชัวร์มากกว่านั้นครับ รอเบรกเส้นสีเหลืองที่มันกดราคา Cardano มาแสนนานเนี่ย เราค่อย follow buy ก็ได้นะครับ ใครที่รอเบรก หนึ่งจุดสี่ แล้ว follow buy ก็ให้ระมัดระวังแนวต้านสีเหลืองเผื่อมันไม่ผ่านด้วยเท่านั้นเองนะครับ สรุปวันนี้ Key Message คืออะไร Key Message ที่จะบอกก็คือว่า หลายเหรียญเนี่ยมันก็ยังคง sideway พักตัวกันไปก่อน คุณ ขึ้นตั้งกี่วันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นโอ้โห ขึ้นกัน สี่สิบอ่า สี่สิบ กว่าวันนะครับ ลงก็ประมาณ สี่สิบ กว่าวัน ขึ้นนานแล้วลงนานแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย ขึ้นนานแล้ว เดี๋ยวมันต้องลงแน่ๆเว้ย เห็นไหมเนี่ยขึ้นนานแล้ว เดี๋ยวมันต้องลงแน่ๆไม่ใช่มันอาจจะไปต่อได้ เฮ้ยในทางกลับกันนะครับ ลงมานานแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ดังนั้นให้คุณใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบช้อนนะ ถ้ายังไม่เข้าตามแผนการเทรดของคุณ ใจนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ กันไว้ก่อนนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ รวมถึง Cardano ด้วย ขอสักหนึ่งเหรียญนะ แล้วเดี๋ยวจะช้อนหน้าแกงงามๆนะครับ ตัว Cardano อ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครอยากสนับสนุนผมก็สนับสนุนง่ายๆ ผ่านการสมัคร YouTube Membership ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ